อันใดลูก อันใดตัวใหญ่ตัวน้อย
หมู่ล่ะหมู่ล่ะสวัสดีบอกว่าอิหยังมันคือเจ็บเจ็บวะ
ฮะ
เฮียแมงแมงกะบง
แมงกะบง ภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังลูก เอาเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆลูก อาเกินก่อน เดี๋ยวแม่จะถาม
อืม
ภาษาไทยเด้อ คนไทยเขาเรียกแมงบง แมงกะบงเนี่ย อีสานเราเอิ้นแมงกะบงแม่นบ่
อืม
ภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังรู้บ่
อืม
ฮะ
อืม
ภาษากลางแหม เขาเอิ้นว่าอิหยัง รู้อยู่บ่ เขาเรียกว่าบุ้ง
บ่
ตัวบุ้ง
บ่ มันก็จะพ่น พ่นขนใช่ป่ะ
บุ้ง
บ่
เขาเรียกว่าบุ้ง บุ้งกับหนอนน่ะ แมงบง
บ่